Speak English ได้เลย
จีนแล้ว
นั่งหนู sit down ใช่ไหมวะ อ่ะใส่ไว้โทษนะ
Close to him. Close to him.
เปิดแมสเลยล่าม มึงเคยมาหากูแล้วไม่เหรอ
มาแล้วไงยักษ์ผู้หญิงไง
ยี่หานี่มันละอันนี้ลูกสาว
หลาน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 
อ๋อ หลานเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษ
อังกฤษ
อ่ะมาทำไมกูถามก่อน
จริงๆอ่ะเขาเป็นนางแบบเขาอยากมาลงนะ
อ๋อ
แต่ว่า เออ มันมีบางอย่าง
บางอย่างอะไรวะ
น้องเขาใส่น้องเขาเหมือนผีอำอะ
ยำ นางแบบด้วยเป็นไงตอนนี้งานดีก็มา
พระที่ประมาณ2 เดือนที่แล้วน้องเขาเหมือนโดนผีอำแล้วเขาก็กลับบ้านยายที่ยโส
ตื่นเต้นตื่นเต้น
แล้วพระ
รายการเต้น
ก็ทักพระสองวัดอะก็ทักว่าโดนน้ำมันพราย
โดนน้ำมันพายด้วย
น้ำมันพรายใส่
เขามีแฟนคนไทยเหรอโดนน้ำมันพาย
ไม่มี ไม่มีแฟนคนไทย
แล้วไปโดนใครมาวะ
ไม่รู้
พระทักเฉยๆ
พระ
อะไรเช็คให้แล้วเขาก็มีอาการผีอำ
เขามีอาการเหมือนผีอำเหมือนมีวิญญาณผู้ชายอะมานอนอยู่ใกล้ๆตอนกลางคืนแล้ว
เขาเรียกอะไรครับ men ghost หรือ ghost men ผีผู้ชายเลย
ผีผู้หญิง ของเราผีทะเล
โอเคเดี๋ยวขี่ให้แล้วกันนะ เอาสักมาก่อนตรงไหนสักตรงไหน
สัก
สักน้ำมัน
หันหลังหนู นางแบบด้วยอายุ18 ปี
20
คนอื่นไม่มีลงทองไอ้ใครลงทอง ไอโอ๊ต
ไม่ใช่อาจารย์อะไรอ่ะ
สักใครไก่โอ๊ตด้วยใคร
ข้างๆพี่โอ๊ตอะข้างๆอาจารย์โอ๊ตอะ
ถูกละ
อาจารย์ทิว
สักไอทิว ไอทิวใช่ป่ะไอเฮียทิวไอเฮียสองมาตรฐาน
ทิวลงทองให้ด้วย
สักมือให้ด้วยสักมือ
สักมือด้วยแล้วลงทองให้ด้วยไอทิวเดี๋ยว
ให้ด้วย
แน่นอนจริงอ่ะ
กูจะฟ้องอีหลิว
Make meditation.
อ่ะ หันหน้ามาหนู เอาได้
Close your eye and make the meditation.
หลับตา โอเคหลับตานะ ฝรั่งแล้วมึงเนี้ยกูจะพูดภาษา อิติปิโสภควายมะราชาโนทเวสวโนมาลังสุขังไอโตนะโมพุทธายะทเวสโนจะโตมหาราชิกา ยะขะพันตาพัทภูริโตเวสะปุสะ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  เวสะปุสะออกมาออกมาออกมานิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิเลอานายันโตอานายันโตกายสังติกายสังติอนิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิอานายันโตอานายันโตกายออกมาออกมาออกมาอนิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอานายันโตอานายันโตกายสังตินี่อนิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอานายันโตอานายันออกมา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 เลยออกมาออกมาออกมาไอสัตว์ไอผีไทยออกมาออกมาอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอานายันโตอานายันโตกายสังติกันนิจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอานายันโตอานายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอานายันโตอานายันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติออกมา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 กุบารยะยะบริยะกุบารกุบารยะบริยะบริยะบริยะกุบารยะบริยะบริยะกุบารยะบริยะบริยะบริยะ ไอ้เพื่อนมาถ่ายใกล้กันไอ้กุบาร เวสะภุสะเวสะออกมาเวสะภุสะเวสะภุสะออกมาเวสะภุออกมาออกมากุบาร กุบาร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 เวสะภุสะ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 กุบาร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 ออกมาออกมากุบาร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  ตักกะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะหะสักกะทาวุธังสักกะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะโอมพระพุยพระพายพระสหายผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์นะจงพัดพาเอาพระยามนของกูนะไอสิ่งที่มันแฝงมันอยู่ในตัวนะนอนอยู่ในกบซบอยู่ในเขียดเหยียดอยู่ในงูด้วยเดี๋ยวออกไปสักกะทาวุธไปอยู่กับเขาทำไมอีหอหักพระแสงของเงาสักกะทาวุธังสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสักกะทาวุธังสักกะทาวุธังสักกะทาวุธังวรยวรวรยวรยออกไปวรยวรยไป ไป ออกไปผีอยู่เขาทำไมไป โอ้โหแดกกันฝรั่งเลยไอ้เหี้ยแน่นอน มันแดกของดีนะไอ้สัตว์กูอิจฉาไอ้เหี้ยออกมา ไอ้เหี้ยออกมา มึงพูดเป็นภาษาอังกฤษหน่อยดิ ไอ้สัตว์
บอก หาคิดอะ
มึงสอนกูดิออกมานี่แปลว่าอะไรวะต้องพูดว่า get out เหรอ get out ไอ้สัตว์ get out get out get out
ยักษ์ในตัว
get out สักกะทาวุ get out เอ้ย get out get out
เอา
เอาเอา
เอาแล้วเอาแล้ว
เอา get out
เอาแล้วเอาแล้ว
สัก ทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธัง
น้องเขาบอกว่ามันไม่ใช่ผีฝรั่ง
ผีไทยเหรอไอ้สัตว์เดี๋ยวกูจะจับ มึงไปอยู่กับเขาได้ยังไงผีไทยด้วยใช่ไหมโอเคกูได้รู้หมด ไปมึงอีหา ไปอยู่กับเขาได้ไง ไม่ไอ้กูอิจฉาไอ้สัตว์ไป ออกไปเลยนะมึงอย่ามาเกาะแก่เขาเนี่ยสักกะทาวุธัง สะภุสะเวสะภุสะไปสักกะทาวุธังไป กูอิจฉาด้วยอีหา แหม ทุกทียักษ์ไม่เคยจับเลยสัตว์ไอ้นี่แหมจับขาไอ้ห่างมือกู
แค่เรียกไว้
สักกะทาวุธังเวสะภุสะสะภุสะไปสักกะทาวุธังอันนี้ดังแบบนะครับผมนะ เคสนี้ไปให้หมดหลุดไหมฮะมาดอมมาดมเขากูอิจฉาไหม ไอ้เปิ้ม ไอ้สัตว์
ตัวร้อนสุดเลย
ตัวร้อนไหม
ร้อน
ร้อนเลยนะ
ร้อนอย่างกางเกงเนี่ย
ร้อนมา ตัวร้อนมากเลยนะขนาดใส่กางเกงยีนนะ เอาให้หมด ไป
มือเย็นเจี๊ยบ
ไปให้หมดออกให้หมด หลุดไปหมด ไปหมดหลุดไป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  ไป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 หมด สักกะทาวุธังสักกะทาวุธังหลุดให้หมด สักกะ ทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสักกะทาวุธัง ไปหมด หลุดไปหมด กะทาวุธัง สักกะทาวุธังเวสะภุสะสะ เวสะภุสะหายหมดนะ ไป เดี๋ยวว่าอะไรเอา ออกไป
เอาออกออก
ออก
ออกออก
ออก
เอา
เอา
ไม่เอาไม่เอา
นี่กูตีเบาๆนะเดี๋ยวหาไว้นี่อีกไอสัตว์
รู้
เดี๋ยวกูตีแม่งฝรั่งไอ้มึงก็เคยโดนตีมาแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม นี่มึงพาคนสวยมาโดนตีเหรอ แน่นอนพาบ่อยๆอย่างเงี้ยได้อยู่
ต
ไม่ใช่กูยังไม่สั่ง
ต่างเลย
าสว่างเลย
เจอเพชรเยอะต่างเลย
ตอนแรกเมาอยู่ตอนนี้หายเมาแล้ว
ต้องมาตอน2 ทุ่มใช่ไหม
ฮะ
ต้องมาตอน2 ทุ่มจะได้มีแรง
ใช่
รักษาต่อ
ถูกต้อง อีหาสักยันต์ไม่เหรอไอชิบหายลุงมาไล่ผีทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เอาคิวไงอาจารย์
อ๋อ มันค้างอยู่ข้างในไอ้เหี้ยแดกเข้าไป เขาไปกินของอะไรคนไทยวะ
ไม่รู้แต่เหมือนวันก่อนเขาบอกว่าเขาเหมือนเจอเหรียญอะไรก็ไม่รู้อยู่ในกระเป๋าเขาวันที่ไปเจอเขาแล้วก็ที่มีมาคุณใส่ออกแล้วพี่ก็ไปเล่าให้เขา
เขามี ไม่ใช่แล้วเขาแล้วตัวเขาเคยมีแฟนคนไทยเหรอหรือว่าเขาคบกับคนไทยเขาเดินแบบที่ไหน
ไม่มีเลยไม่มี เขามาเมืองไทยได้7 เดือนแล้วก็2 เดือนเนี้ยที่เพิ่งรู้สึกว่า PR
อ๋อ
แต่เขาอะไม่บีถามเขาแล้วเขาไม่มีแฟนเป็นคนไทยเลยก็คือมาก็คือ
อ๋อก็คือว่าเป็นเดินแบบอยู่ต่างประเทศ
มาที่เมืองไทยค่ะ
เดินแบบเมืองไทย
มาเป็นนางแบบที่เมืองไทย
มาเป็นนางแบบที่เมืองไทย
ใช่
อ๋อแต่ว่าไอ้นี่ไปโดนวงการนี้แม่งไอ้เหี้ยก็พูดยากนะถ้าเมืองมาเมืองไทยเขาเรียกว่าเพื่อนร่วมงานที่อะไรก็ไม่รู้หรอกอิจฉากันเยอะ เอา
แต่เขาไม่มีแฟนค่ะ
ไม่มันไม่ใช่อาจจะเป็นแฟนอาจจะเป็นที่ว่าเขาอยู่เมืองไทยไม่รู้อะ เอาออกไปก่อน เริ่มดีแล้วไม่ ถึงก็สั่งเมาไอ้สัตว์เดินเป๋นิดนึง
โทษครับโทษ
มา เจ็บเจ็บนี่แปลว่าอะไรพูดยังไงว่าเจ็บเจ็บทัน hurt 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 hurt
ฟังภาษาไทยได้
hurt บออ๋อเจ็บไหม เจ็บไม่เจ็บ
เจ็บ
เจ็บ
แชบ
โตมาเอ๊ะปวดท้องเก็บท้อง
ฟังภาษาไทยได้พูดไทยได้
พูดไทยได้ด้วยเอาไอ้เหี้ยเราไม่บอกตั้งนาน ไหนพูดไทยดิ
พูดไทยนิดหน่อย
ได้นิดหน่อย
ภาษาอังกฤษไม่ได้เลย
โอ้โห อีฮาตั้งนานให้กูนั่งงงอยู่
กูก็กระเดะมีอีทิตั้งนาน
ดูกล้องนิดนึงครับดูกล้องนิดนึงนะดูกล้องนิดนึง ดู before after นะ นี่ ไอ้นี่นั่ง อะไรนะ
เปล่า
กูเมา ไอ้สัตว์พอไอ้เหี้ยเดี๋ยวถ้าเกิดกูลงเสน่ห์ไปเดี๋ยวแม่งพวกมึงจ้องกูอีก
ประเทศอะไรประเทศอะไร
ไม่จ้องลงเลย
ประเทศอะไรจะมาประเทศอะไร
ลงเลย
ไม่เป็นไรถือว่าไอ้นี่นะเดี๋ยวกูถ่าย
อังกฤษ
วิดีโอ
อังกฤษอ๋อ
ไว้ลงไอ้นี่
ผมต้นฉบับเลยนะอังกฤษ
อัด
UK
อ้าวกูจะได้ไปดังในอังกฤษบ้างเดี๋ยวลงให้สวยเลยให้ปังเลยโอเคไหมถ่ายคลิปไว้ไอ้เหี้ยจะได้ลง
You
ใครถ่ายสวยๆวะ
that you want to get
เดี๋ยวดู
แต้ว
more job
ได้ว่าคือเป็นนางแบบมาลงเสน่ห์นะอัดวิดีโอนี้เลย
your face.
ใครถ่ายวะอัดวิดีโออ่ะมันตอนลงอ่ะ จัดให้ถ่ายวิดีโออ่ะ
กลับไปฟังปุริเย่แน่
เดี๋ยวเราดูที่ไหน
มึงดูกล้องไอ้แต้วก็ดึงถ่ายนี่เลยถ่ายอย่างนี้ก็ได้เลย เออเอาเดี๋ยวกูกระดานกูไหนวะ
เอาแบบใกล้ชิดแนบชิดแนบชิดอ่ะ
ไหนไอ้สัตว์ อ้าวเฮ้ยกระดานหาย
กระตรงกระดาษหายหมดแล้วจะนั่งแบกเข้าไป
อันเล็กอันใหญ่อันเล็กอยู่นี่
อ๋อเล็กอยู่นี่โอ้โหตายละกระดานกูหายหมดแล้ว หายใจไม่ทั่วท้องไม่แห้งไอ้สัตว์
ไอ้ฟันนั่นก็แล้วออก
อ่ะ เขียน ภาษาอังกฤษก็ได้
Right that you want
อายุ18แล้วไม่ติดคุกแล้วไอ้สัตว์ ถ้า 17ลงฮะ
ติด ติด
ติดเหรอ
ยังติดอยู่
เอาเหรอ
ไม่ก็บังคับใช้เฉพาะคนไทยฝรั่งไม่เกี่ยว
อ๋อไอ้เหี้ย ฮะ
เราไม่เกี่ยวไทยเดียว
อ๋อเหรอ
จริงเหรอ
จริง
จริงเหรอ
จริง
อาจัดไป
พูดกันจริงๆ คิดกันแต่เรื่องเดียวอ่ะ
ความสุขของกูก็ ถ่ายวิดีโอนะวิดีโอนะ ดูใกล้ๆ เดี๋ยวดูนะครับคนที่จะมาลงเสน่ห์เมตตากูนะ กูแม่งโคตรเจ๋งเลยแต่แม่งเสือกไปไล่ผีได้เรื่องนี้งงชิบหาย 18 ปีนี่ห่างกูกี่ปีวะ นับมือ
20 18 ปี
18 ปี
18 ปีโอ้โหเฮียแม่งรุ่นพ่ออะไร
เกือบ20อ่ะ
เออเกือบยี่ ใช่
ไม่ถึง
นั่งกับไอ้โทรพลาดนะโทรไม่มา
ไม่ท้าโทรมา
ยังไม่ตื่น
โอ้ยไม่อยากนับพอกูแก่แล้ว
18 2 3 16 2 1
อมตะอมตะ
เป็นไงฝรั่งเขียนเป็นเรียงความเลย โอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขียนได้ คือความซื่อนะครับ นี่เป็นนางแบบมาลงนะครับคราวที่แล้วนางงามลงไปงามแล้วตอนนี้นางแบบ ถ้าไอ้นี้ปลุกก็แม่งก็ยักลงไอ้สัตว์ อย่าหลงรักยักษ์นะลูก
คิวที่ไหน
156เดี๋ยวมาใหม่
156
เดี๋ยวมาใหม่ตอนเดี๋ยวให้แม่ให้อาจารย์สื่อไว้
มองตาพี่ดิน้องเลย <laughs> มอง
เดี๋ยวรอดูความละเมียดละไมนะครับ
แหม เขาไม่ได้ปฏิบัติเราก็ปฏิบัติเหมือนกันทุกคน
กูไม่ได้กดดันอะไรนะไอ้เหี้ยกดดันพวกมึงเนี่ยแหละ รับรองปังเฮงแน่นอน
บอกแล้ววันนี้นางฟ้ามา
เยอะไหม
อันนี้รายแรก
ป้าแถวนี้บอกแหมกูรีบเกิด
เฮ้ยไม่ใช่นะกู ลงแบบนี้มาตั้งแต่คิวแรกนะเดี๋ยวหาว่ากูลำเอียงอีกถูกไหมเออคิวแรกกูก็ลงละเมียดละไมอยู่แล้วถูกป่ะ
ยาวคืนนี้ยาวไกล
คนดูกี่คนอะไรสดเนี่ย
พัน
พันเลยโอ้โหไอสัตว์เห็นคนสวยไม่ได้ นะนางแบบก็มาถ้ากูลงน้องเขาปังอะมันก็ได้ดีกับกูถูกไหมจริงไม่จริงเออ
ทองไม่มีเดี๋ยวมีให้
รุ่น ทองมีไหม
ไม่มี
ไม่มีทองด้วย
เรามีให้
เหรอโอ้โหตาย
อาจารย์มีให้ข้างหลังมีครับ
ทอง อ๋อแล้ว ไอ้เหี้ยแม่ง
อย่าลำเอียงนะต้องให้ลูกศิษย์ด้วยนะ
จะมันจะดูลำเอียงไปไหม ไปซื้อทองเจนัทมา ไปเดินไปซื้อทองเจนัทมา
ยืมมาก่อนยืมมาก่อนเดี๋ยวเขาไปซื้อคืนเขา
ก็นี่9 โมงแล้วคิวที่5ลุกมาถึงอาจารย์ยังเนี่ย ออกคิวที่6แล้วเว้ย
เอามาทั้งหมดเอามาทั้งหมดเลย เดี๋ยวก็ไปซื้อคืนเขา นู่น
สวยทันที
สวยจริงถ้ากูลงอะสวยนะดูนะเริ่ม before after beautiful <laughs> ยิ้ม beautiful
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะนี่ love เลย
You are perfect.
<laughs> ไอสัตว์ขนาดนั้น
อ๋อ you so perfect
love love เฮ้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ย ธาตุทองเนี่ยมันทำให้ใบหน้ามันผุผ่องเลย บางคนไม่รู้ว่าทำไมต้องใช้ทองเพราะธาตุทองเนี่ยมันเป็นธาตุที่มงคล ที่สุดแล้ว เรื่องเสน่ห์นี่พี่สุดยอดเลยนะรู้ไหมหนู ฟังไม่รู้เรื่องอีกไอสัตว์กูลืมไปคุยกับฝรั่ง ตอนเด็กๆไอ้เหี้ยตอนเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะเสือกดูกางเกงในครูไง กูเลยแม่งไม่รู้เรื่องเลย
He is the best.
ที่ไปแปลแล้วภาษาอังกฤษชอบดูเกงอะไรกู
ฮะ
ถูกต้อง
ฟังรู้เรื่องนะ
เลยกูตั้งแต่นั้นมากูเรียนภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องเลยติดศูนย์ตลอด จริง
ได้เมียฝรั่งแล้วร้านนี้แล้ววะ เดี๋ยว
เพิ่งสอนเหินลงเสน่ห์ไปเมื่อวานนี้เอง ดูตัวอย่างที่กูลงรู้ป่ะ ที่สอนมาเห็นไหม ดู กูไม่ค่อยสอนอะไรมากถ้ากูไม่เมากูสอนไปแล้วเนี่ยการลงเสน่ห์ที่ดีเข้าใจยัง เห็นไหม คือต้องลงแบบเป็นธรรมชาติด้วยอย่าไปลงแบบ เก่งแบบปื้มไอ้ปื้มลงไม่ได้
ขึ้นไหม
ห
ขึ้นไหม
ึ
เมื่อคืนไม่อยู่ผม
ด่านะ ยิ้มยิ้ม
มา
ดูหน้าก่อนนะเริ่มสวยอยู่แล้ว ลืมตา beautiful กว่าเดิมอีกถูกไอ้เหี้ย เห็นดูอะไรเยอะไหม
ประมาณ 1,100
เดี๋ยวได้มาบ่อย
แบมือแบมือ แบมือแบมือ
โอเปิล
โอเคไม่เป็นไร กูใช้ภาษากายแล้วกัน
ภาษากาย
beautiful ได้อย่างเดียวคำเดียวไอ้เหี้ย โอเคนะ แบมือ โอ้แม่งไม่ต้อง อ่ะโอเค
เอาสักเลยกัน
อะไรนะ
สัก
โอ้ยลืมเป่าหันหลังหันหลัง อยากสวยแม่งไม่สวยอะไรโอเคนะ
เมื่อกี้ลงมาแล้วเนี่ย
กูลงยัง
ลงมาแล้ว
ลงยัง
เอาลงแล้วโอเคโอเค
ลงแล้วเหรอ
ลงมาแล้ว
ไม่อาจารย์ไม่
ถ่ายรูปข้างหน้า
ไมโครโฟน
ถ่ายรูปไปนะ
ถ่ายรูปไหม
ถ่ายรูปด้วยอ๋อได้ได้ได้
ถ่ายรูปไหม
ถ่ายรูปไหม
ดูอ่ะถ่ายรูปไหม
พอก่อนเอาไปเชิญที่ต่อไป
เคดี้ถ่ายรูปไหม
โอเค น้องไม่ได้ถ่ายรูป
เอาถ่ายรูปอะไรมา ต้องถ่าย ไหนวะกล้องนี้ มองตา แม่พวกมึงนี่เฮียกูกดดันพวกมึงคนเดียวอะ